ครับตั้งแต่มีกามินมาชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ
นี่คำถามที่คนรอคอย
นั่นแน่ นั่นแน่
มันต้องมีนักข่าวแบบนี้
คุยไป ชงให้แล้วไป
ชีวิตคุณเปลี่ยนในในทิศทางไหนครับคุณแน็กชาลี
ตั้งแต่ you อืม come Thailand เนี่ย
ลืมใส่ให้
I เนี่ยไม่มีเวลาขี้เหร่เลย
เยอะเกิน
เข้าใจปะ
เพราะอะไรคุณไม่มีเวลาขี้เหร่เพราะว่า
ไม่มีเวลาขี้เหร่เลยพี่
คุณรู้สึกว่าคุณหล่อตลอดเวลา
ครับ คือพอตั้งแต่เข้ามาเนี่ยผมก็ไม่มีเวลาที่แบบจะขี้เหร่เลยครับ
จากใส่รองเท้าแตะเดี๋ยวนี้ใส่รองเท้าอะไรครับ
โอ้โหใส่รองเท้าด้วยเดี๋ยวนี้
ได้ใส่รองเท้าด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผม
ผมแต่ก่อนไม่เห็นเคยเซ็ต
ตื่นเจ็ดโมงมาฉีดสเปรย์อะครับเดี๋ยวนี้
อะไรทำให้คุณอยากจะดูดีทุกวันครับคุณแน็ก
Hey because you
นี่ because of you อืม มันพร้อมยิงนะไอ้นี่นะ หัวใจอยู่ในกระเป๋าคนนี้
Oh my god.
อื
จะได้ไม่เห็น
มไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องหลานน่ะบอกฝากพี่เลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงหลานเอง
ว้าว
เฮ้ยนี่เราเขาอยาก
กัด
ทิชชู่ทิชชู่
คุณไม่เอาทิชชู่มาให้
ทิชชู่
คนของผมละกัน
เดี๋ยว
มึงก็ไปหามาสิคนของมึงค่ะ
เออ
ชอบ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 อ่าเถอะ
เออ
go you go
Thank you.
เออ
นี่อันนี้มีเอ่อบูตะด้วยนะ
ขนาดแฟนกูยังไม่หาทิชชู่ให้กูเลยแล้วมึงเป็นใคร
เออ ปูเนี่ยสิบห้าปีอยู่ด้วยกันเคยเห็นเปล่า